อัจฉราพร-ชัชชุอร 2 หัวเสาตัวเก่งวอลเลย์บอลหญิงไทย ชมเปราะ 2 ดาวรุ่งโชว์ผลงานได้ดี แม้ลงเล่นในนามทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก วันที่ 11 สิงหาคม 66 ควันหลงการแข่งขัน ซีวี ลีก 2023 ซีวี ลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ระหว่างวันที่ 11-13 สิงหาคม ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ ทีมชาติไทย เอาชนะ ฟิลิปปินส์ 3-0 เซต 25-15 25-17 และ 25-18 โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทย เลือกผู้เล่น 6 คนแรก ประกอบด้วยอัจฉราพรคงยศ จรัสพรบรรดาศักดิ์ ศศิภาพรจันทวิสูตร ณัฐิมากุบแก้ว วิมลรัตน์ธนพันธ์ พรพันธ์เกิดปราดและปิยนุชแป้นน้อย หลังจบเกมอัจฉราพรคงยศและชัชชุอรโมกศรีเปิดเผยว่าเกมนี้ก็เหมือนเป็นการลองทีมลองให้น้องๆ ได้ลงเกมกับพวกเรามากขึ้นค่ะ น้องดาวรุ่งมีความกล้าที่จะเล่น และมีความอยากที่จะเล่น คือเขาสามารถที่จะโชว์ศักยภาพของเขาออกมาได้ค่อนข้างดี และค่อนข้างน่าประทับใจมากเลยค่ะสำหรับการติดทีมชาติครั้งแรกของน้องๆค่ะ ขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์ที่สนามและที่บ้านนะคะ อยากจะขอกำลังใจจากแฟนๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ยังมีอีก2แมตช์ของรายการนี้พวกเราก็จะสู้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ หนูรู้สึกว่าเชียงใหม่ให้การต้อนรับเราดีมาก เราก็ดีใจที่ได้มาแข่งที่เชียงใหม่ อย่างจะขอบคุณมากๆ จริงๆค่ะที่ต้อนรับอย่างดีและน่ารักกับเรามากๆค่ะ โปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงสนามพบกับอินโดนีเซียในวันที่ 12 สิงหาคม 66 เวลา 15 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย